บ่ท่านเห็นหัวโตคุณ หัวช่อนไอช่อนครับพี่น้องไอช่อน ช่อนครับ ไอช่อนครับไอช่อน โอ้ใส่สวยๆครับ นะ ขึ้นมา อย่าหลุดเด้ออย่าหลุดเด้อ อย่าหลุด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  มันมีเนี่ยตักมันไปแล้วบ่ สวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้อง โอ้ยไม้นี่หกแห้งครับ ว่าลงเบ็ดไว้10 กว่าหลังครับเหยื่อทาก มาลุ้นกันเบิ่งครับ ว่าจะมีโตบ่ไม้หกแห้งครับ เบิ่งหลังแรกเลยครับพี่น้อง ที่ไหน โอ้ พี่น้อง เจอแล้วเจอแล้วครับ เหตุผลดิ โอ้งามๆเลยพี่น้องเอ้ยโอ้อย่าหลุดเด้ออย่าหลุดเด้อ อย่าหลุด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  มันมีเนี่ยตักมันไปแล้วบ่ ใส่ละ ใส่ละ อย่าเกี่ยวไหมล่ะ ขึ้นมาทางขั้นเบ็ดเลยโอ้ย หกแห้งพี่น้อง ไป หกแห้ง สวยๆพี่น้องนี่ นี่ครับ ไปขึ้นไปไม้นี่หกแห้งครับ โอ้โห เดี๋ยวครับพี่น้อง ตั้งกล้องครับครับ เหตุผลนี่ใส่ผมใส่เหยื่อทากครับผมนำหาปลาดุก ว่าไม้นี่ใส่แต่เหยื่อเขียด ครับ เหยื่อทาก ผมก็ได้ใส่ พี่น้อง สวยเลย หลังแรกแต้มแรกครับ แรงแรง ครับ สวยๆ ไปพี่น้องลุ้นกันต่อครับ หมุนมาเลย หลังที่สองเงียบครับพี่น้อง เดี๋ยวเก็บก่อนครับ ปลาหกโพด หมูปลาผู้ดง หลังที่สามก็เงียบครับ เก็บเบ็ดก่อนครับพี่น้อง หลังนี้มีอาการเด้อครับพี่น้อง เบิ่งนำกันดีๆ ครับ มีอาการครับ มีอาการ ใส่ละคันเบ็ดบัดนี้ โอ้ คันเบ็ดจมเลยพี่น้องพุ้น ปลาหยังพี่น้อง ปลาหยัง พุ้นครับ เดี๋ยวผมตั้งกล้องก่อนเด้อครับพี่น้อง ตั้งกล้องก่อนครับ ปลาหยังเนาะพี่น้องเอ้ย คือดึงแฮงแท้ คือดึงแฮงแท้ บ่ทันเห็นหัวโตพุ้น โอ้ย ช่อน ไอ้ช่อนครับพี่น้อง ไอ้ช่อน ช่อนครับ ช่อนครับ ไอ้ช่อน โอ้ ใส่สวยครับ นะ ขึ้นมา โอ้ ใส่งาม ใส่งาม พี่น้องเอ้ย ใส่งามครับ ขึ้นมาโคก เอ้ย หมายนี่มันทุลักทุเลเลยเด้อพี่น้อง นี่ครับ ใส่งามอีหลี อ้วนตับเลย นี่ครับ โอ้ ใส่งาม นี่ครับพี่น้อง แต้มสองครับ งามเลย สวยครับ อ้วนตับเลย ใส่งามเนี่ย ครับพี่น้อง เหยื่อทากมันเสียอย่างเดียวครับ มันกินลึก ปลาตายครับ ถ้ามาทำว่าตัดเบ็ดมันก็ต้อง ปลาก็ต้องตายครับพี่น้อง นี่ครับ ใส่งามครับ บ่มีหยังครับ ขอให้เป็นหมาน ไปลุ้นกันต่อครับพี่น้อง หลังที่ 5 เงียบๆ ครับ เก็บก่อนครับพี่น้อง หลังที่ 6 มีลุ้นนะครับพี่น้อง นี่ครับ แต่ผมจะตั้งกล้องไว้นี่ครับ ฝั่งสั้นแฮง พู้น ฝั่งสั้นครับ ไม้นี่ในตั้งกล้องยากพี่น้องเอ้ย โอ้ หลุดพี่น้อง หลุดครับ เดี๋ยวค่อยมาซ้ำครับพี่น้อง หลังที่ 7 บ่ถืก อันนี้หลังที่ 8 ก็เงียบครับ เงียบครับพี่น้อง เดี๋ยวเก็บก่อนครับ หลังที่ 9 หลังที่ 9 ก็เงียบ เอา ยังอีกสี่หลังครับพี่น้อง ไปลุ้นกันครับ หลังนี้มีฮอยตีเลยครับ แต่หากบ่อยู่ หลังที่ 10 ครับ ยังมีสามหลังครับ นี่ครับบรรยากาศแจ้งแล้วครับ เอ้ย หม่องนี้ปลาบ่ซุ่ม หลังที่ 11 ครับ เก็บก่อนครับพี่น้อง รวมยอดครับพี่น้อง สองแต้มครับ สองแต้มสวยๆ เลย ปลาดุกตัวงาม แล้วปลาค่อตัวงาม ถือว่าสำเร็จครับมื้อนี้ เบ็ด 13 หลังครับ เหยื่อทาก ถือว่าโอเค ถือว่ามันๆ ครับ ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็แล้วล่ะครับ ถือว่าหมานครับ เบ็ด 13 หลังครับพี่น้อง ถือว่าโอเคครับ ผ่าน ไม้นี่ถือว่าผ่านครับ เบ็ด 13 หลัง มีแต่หม่องหกแหละครับพี่น้อง ได้หม่องหก สองหลังนี่ ว่าหม่องนี้คนกวนโพด คนหากินหลายครับ นี่อ้วนตับเลยพี่น้อง เอ้ย ฝากติดตามคลิปหน้าคลิปในครับ อีสานนะครับ Channel นะครับ ฝากติดตามเป็นกำลังแรงใจนะครับ สำหรับคลิปนี้ลูกหลานอีสานนะครับ กลับไปก่อน พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง ขอพี่น้องอยู่ดีมีแฮงครับ ไปแล้วครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ